เป็นงานที่เราต้องไปแสวงหารายได้ทุกคน ทุกคนเลยครับ แต่ว่าจังหวะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมอาจจะไปเป็นคนแรกๆนะ แรกๆก็มีบ่าวหอม ผมก็ได้ไปมีอานิสงส์จากเพื่อนบ่าวหอมนะฝากให้นะครับ แล้วก็มีช่องต่อมาก็มีไล่มาเรื่อยๆ แต่มันเป็นจังหวะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่แต่ละคนแสวงหารายได้ทั้งหมดเลยนะ ผลประโยชน์คืออันดับหนึ่ง ไม่มีใครที่จะไปรัก รักแบบว่าโอ้ยรักแบบรักเลยรักแบบว่า รักแบบหัวปักหัวปั๊มไม่มีครับ จริง มีมีช่องไหนกล้าเข้ามาพูดไหมว่าเออรักแบบว่ารักแบบไม่เอารายได้เลยมีไหมไม่มีทุกท่านไม่มีมีแต่คนหวังผลประโยชน์ตัวเองทั้งหมดเลย แต่ว่ามันเป็นอ่ามันเป็นการแสดงบทบาทแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันจังหวะด้วยนะ จังหวะที่อ่าจังหวะเหมาะ <laughs> จังหวะเหมาะแต่ละคนก็พร้อมที่จะอืมแสดงบทบาทนั้นเขาโยนบทมาให้ปั๊บเอาเลยนะนั่นแหละนะครับ
กูอยากรู้กูอยากรู้กูอยากรู้
ที่ผมมาพูดเรื่องราวนี้ให้ทุกท่านได้ฟังก็คืออ่าบางที เอฟ ซี ที่เขาไม่เข้าใจเรานะเขารีบตัดสินก่อนเขาตัดสินว่าเออมันก็เนาะทุกท่านเนาะมันเป็นวัฏจักรนั่นแหละนะครับเป็นวัฏจักรธรรมดาของโลกมนุษย์นั่นแหละเมื่อมันมันขึ้นมันก็ต้องลงนะครับตามธรรมดาติดตามมาตลอดเวลาทำให้คนอื่นเปลี่ยนไปความรักก็จางไปด้วยใช่ครับทุกท่านนะเขาลืมลืมว่าวันแรกที่เขามาแต่ละคนนะครับทุกท่านนะแต่ละคนที่เขามาเนี่ยหนึ่งแหละยังไงเขาก็ต้องถามเราอยู่แล้วเออลุงอันนี้มันต้องทำยังไงลุงอันนี้มันต้องเออตรงนี้ต้องทำทำอย่างนี้ใช่ไหมคะลุงทำไมโทรศัพท์หนูเป็นอย่างนี้เออลุงเอ่อทำยังไงเนาะมันมีแต่มีแต่เรื่องที่ให้เราช่วยแต่ในวันใดวันหนึ่งซึ่งเราอาจจะล้มป่วยนะมันก็ไม่มีใครถามถึงเราเลยไม่กล้าแม้แต่น้อยทุกท่านเอาจริงๆไม่กล้าเลยแถมแถมโทรศัพท์มายังบอกว่าอย่าไปพูดถึงชื่อนะเออเออที่โทรมาอย่าไปพูดถึงชื่อในคลิปในไลฟ์นะทุกท่านมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะนะครับ จะเชื่อผมไหมไม่เชื่อก็แล้วไปเด้อทุกท่านมันมีอย่างนี้ นั่นแหละครับอดีตก็คือทางโค้งดีๆนั่นแหละนะ แต่ก็อยากให้ แต่ไม่รู้ผมจะไปเรียกร้องทำไมนะเรียกร้องหาทำไมนะในเมื่อ มันผ่านไปแล้วนะผ่านไปแล้วนะแต่เราเสียดายความรู้สึกนะครับความรู้สึกที่เรา มีต่อ มีต่อเพื่อนร่วมงาน นะ ผมรู้ว่าเพื่อนร่วมงานเขาก็ เออมันก็จะเป็น เป็นเชิงลบต่อเขาถ้าเขา ถ้าเขามา ให้กำลังใจผมมันก็จะเกิดปัญหาใช่ไหมครับ กินข้าวกับลุงหิวหิวหิวฟังฟัง <laughs> นะ อ่า มีไม่กี่คนจริงๆเลยทุกท่านที่ยังมีความหวังดีที่ยังถามไถ่นะ แต่บางครั้งบางคนผม ถึงแม้ผมออกมาผมก็ทักไปหาเขา เขาก็พูดด้วยอยู่ แต่เขาไม่ได้เป็นคนทักมา <laughs> เพราะว่ากระแสเรากระแสเราไม่ดีครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มพรุ่งนี้อาจจะทำเป็นช่องฟ้าแล้วนะครับทุกท่าน พรุ่งนี้ลุงจิมมี่ก็ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่ ที่เคยไลฟ์ไลฟ์สดนะ นะครับตัวนั้นก็จะเป็นลบออกหมดเลยลบออกตัวที่ผมก็ไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็คือเครื่องของแม่ครูนะ ผมก็ยืมเพิ่นมาชั่วโมงหนึ่ง นะเพราะว่าช่องช่องก็อยู่เครื่องเพิ่นนะแต่อีกเครื่องหนึ่งผมจะผมลบไปแล้ว ลบไปแล้วผมก็จะไปใส่แค่ช่องฟ้าอย่างเดียว ช่องฟ้านี่ก็คือร้องเพลงเปิดเพลงอะไรได้หมดนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาติดลิขสิทธิ์หรือเปล่ายังไม่ลองนะ แต่ช่องฟ้าของผมมันมีอยู่แล้วนะแต่เราจำ เราจำ password ไม่ได้เราทำอะไรยังไม่ถูกขั้นตอนนะผมก็เลยจะเริ่มทำใหม่เลยเริ่มศูนย์ใหม่เลยนะครับ พูดเลยลุง เพราะลุงคนแรกนอนเฝ้าหน้า ผมว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนั้นมันเป็น มันไม่ใช่หน้าที่ของผมนะจริงๆแล้วไม่ใช่หน้าที่ผมเลย นะ คือออกมาแล้วผมไม่ไม่ไปพูดให้เป็นเชิงลบนะ เพราะว่า สิ่งดีๆเขาก็มีให้เยอะนะครับ เริ่มจากที่ เริ่มจากที่ผม ผมไม่มีช่องผมก็มีช่องอยู่ที่นู่นมี เอฟ ซี อยู่ที่นู่นนะครับ คือคือไม่ได้ไปพูดให้เสียหายนะมันเป็นมันไม่ได้เป็นหน้าที่แต่มันเป็น มันเป็น มันเป็นอาชีพ เป็นงานที่เราต้องไปแสวงหารายได้ทุกคน ทุกคนเลยครับแต่ว่าจังหวะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมอาจจะไปเป็นคนแรกๆนะ แรกๆก็มีบ่าวหอม ผมก็ได้ไปมีอานิสงส์จากเพื่อนบ่าวหอม นะฝากให้ นะครับ แล้วก็มีช่องต่อมาก็มีไล่มาเรื่อยๆ แต่มันเป็นจังหวะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ แต่ละคนแสวงหารายได้ทั้งหมดเลยนะ ผลประโยชน์คืออันดับหนึ่ง ไม่มีใครที่จะไปรัก รักแบบว่าโอ้ยรักแบบรักเลยรักแบบว่า รักแบบ หัวปักหัวปั๊มไม่มีครับ จริง มีมีช่องไหน กล้าเข้ามาพูดไหมว่าเออรักแบบว่า รักแบบไม่เอารายได้เลยมีไหมไม่มีทุกท่านไม่มีมีแต่คนหวัง ผลประโยชน์ตัวเองทั้งหมดเลย แต่ว่ามันเป็น อ่ามันเป็นการ แสดงบทบาทแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันจังหวะด้วยนะ จังหวะที่อ่า จังหวะเหมาะ <laughs> จังหวะเหมาะแต่ละคนก็พร้อมที่จะ อืมแสดงบทบาทนั้นเขาโยนบทมาให้ปั๊บเอาเลยนะนั่นแหละนะครับ ไม่มีไม่มีใครกล้ามาปฏิเสธหรอกว่า โอ้ยทำด้วยใจเลยนะไม่เอาอะไรเลย มานี้ก็เพื่อความห่วงใย อะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีครับทุกท่าน อืม นะครับ ใช่ไหม เอฟ ซี มีไหมมีไหมมีใคร ผมไม่เปรียบเทียบผมนะ ไม่เปรียบเทียบผม มีใครกล้าไปนอนคนเดียวเหมือนตาฟื้นไหมอ่ะอ่ะอ่ะ ตาฟื้นนี่ เอาผมขอยกตาฟื้นไป ลืมลืมลืมยกตาฟื้นไปก่อน นะยกตาฟื้นไปนะ เออเพราะว่าตาฟื้นนี่เป็น เป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนพ่อนะยกตาฟื้นไว้นะครับ อ่า ตาฟื้นกับผมนี่นอนหัวชนกันตั้งแต่วันแรกเลยครับทุกท่านตั้งแต่วันแรกเลยแรกๆเลยตอนนั้นเพิ่นยังไม่ได้ทำช่องด้วยนะ แต่ไปอยู่ ไปอยู่ที่นู่น นะ อ่า นะครับมันคือการทำช่อง YouTube คืองานของเราใช่ครับ งานของเรามันต้องเอา เอารายได้อย่างเดียวครับเอารายได้อย่างเดียว นะ แต่ใครจะกล้า อ่าลงทุน ลงทุนมากใครจะกล้าใครจะกล้าลงทุน ใครจะกล้า อ่า เขาเรียกว่า ใครจะกล้า เสี่ยง ดำเนินดำเนินธุรกิจผมผมเปรียบเทียบเป็นการดำเนินธุรกิจเลยนะใครจะกล้าลงทุนก่อนอ่ะคำว่าลงทุนก่อน แต่ละช่องใครกล้าลงทุนก่อนอ่ะผมถามหน่อยนะ ถามถามเลยครับใครกล้าลงทุน ไม่มี หายากเออ มีไหม ผมถามหน่อยมีใคร ใครแบบว่าเออ เฮ้ยยกบ้านไปก่อนเลยไปเลยนะคนแรกเลย ไปเลยไปเลยไม่มีครับไม่มีครับมีตามน้ำนะ นะครับ อืม เก็บ เก็บอย่างเดียวครับ ได้มาเก็บอย่างเดียวครับ เก็บเลยอย่างเดียวครับ ไม่เห็น เอ่อ ตาม เอฟ ซี เห็นนั่นแหละนะ กล้ากล้าไหมครับ กล้าเหมือนผมไหมเออ นี่แหละผมถึงไม่มีไง <laughs> นะ เออ มี เอฟ ซี ออกมาพูดไหมนี่ ออกมาพูดหน่อยนะครับ อืม ใครกล้าลงทุนเหมือนผมอ่ะ เพราะว่าผมได้มาผมกล้าลงทุนนะ ผมคิดว่ามันเป็นการแบ่งปันไง ขนาดผมทำช่องใหม่ๆนะ ทำช่องใหม่ๆ ตอนนั้นช่องไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ประมาณสักยี่สิบสามสิบเนี่ย แต่ละวันเนี่ยผมจะกลับบ้าน ผมต้องซื้อของชาวบ้านกลับไปด้วยนะ ซื้อมาก็แจกชาวบงชาวบ้านไปนะครับ อ่า อ่า แต่เงินน่ะมันในในเขาเรียกว่าเงินที่เราได้มาเนี่ยมันเห็นอยู่ท่านทุกท่าน แต่มัน มัน มันไม่สามารถจับต้องได้ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะครับ มันมีค่าใช้จ่าย เราลืมไปผมนี่เป็นคนประมาทเนี่ย เราลืมไปว่า เออ สมมติว่าเราได้มาร้อยหนึ่งนี่ ร้อยหนึ่งนี่ อ่า เราซื้อของช่วยชาวบ้านแล้วร้อยหนึ่ง อ่า เรา อ่า ให้ใครครับ อ่า ถ้าเจอนู่นนี่นั่นก็เลี้ยงเขาเอาร้อยหนึ่งแล้ว อ่ะ แล้วลูก ลูกเราอ่ะ ลูกเราตัดต่อคลิปให้เอาร้อยหนึ่งละอ่ะ ทุกท่าน มัน มันไม่เหลือ แต่คนอื่นที่เขามัธยัสถ์ คนอื่นที่เขามัธยัสถ์เขาประหยัด ประหยัดแบบ โอ้โห แบบประหยัดมากทุกท่าน โอ้ย อยากให้ เอฟ ซี ไปนั่งด้วยเด้เนาะ นะ จะได้รู้เลยว่าจิตใจคนมันเป็นยังไง ไปนั่งนานๆ นั่งหน่อยนะ อันนี้ผมไม่ได้เอามาเอานิสัยใจคอแต่ละคนมาแฉมาอะไรนะ แต่พูดถึง พูดถึงว่า อ่า ในเมื่อเราอยู่ในกลุ่มนะ ในกลุ่มที่มันกินข้าวหม้อเดียวกันเนาะ มันก็ต้องแฟร์ๆทุกท่านนะ แฟร์ๆ หนูดูมาตลอดลุงจิมสุดยอดแล้ว มันก็ผมก็ไม่สุดยอดหรอกนะ ไม่ถือว่าสุดยอดหรอกนะ เขาอาจจะทำอยู่แต่นะ แต่ เอฟ ซี ไม่เห็นนะครับ อันนี้คิดเชิงบวกนะ <laughs> คุณอารมณ์ ถ้าผม ถ้าผมไม่ซื้อนะ ถ้าผมเก็บนะ ป่านนี้ผมน่าจะ ผมน่าจะมีบ้านของตัวเองแล้วหลังหนึ่งงามๆเลยทุกท่านนะ ผมถามว่าเสียดายมันก็เสียดายนะ สิ่งที่มันผ่านมานี่นะ อ่า สิ่งที่มันผ่านมาไม่ มันหมายถึง อ่า เราทำด้วยหยาดเหงื่อแรงงานเราเราทำทำทำด้วยความขยันอดทน แต่เงินส่วนนั้นเนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะ มาเป็นรูปเป็นร่างเหมือนคนอื่นเขา นะ ครับเสียดายอยู่ ถึงว่าผมนะผมยังอิจฉาพี่ชัยอยู่พี่ชัยยังมีบ้าน <laughs> มีที่นะ เออลูกเต้าเขาก็บอกอยู่พ่อทำไมไม่ซื้อไว้ซื้อไว้นะสมัยก่อนก็มีคนเชียร์นะเออไม่ซื้อไว้สักงานที่สักงานหนึ่งไว้ แต่เราไม่ได้คิดตรงนั้นครับมันเพลินทำงานเพลินแล้วมันเป็นเป็นกิจวัตรประจำวันของผมแล้วตื่นเช้ามาต้องไปใส่บาตรกับยายอุ่น ไปใส่บาตรมันก็ต้องมีการลงทุนเลยเด้ ใส่บาตรซื้อมันก็ต้องซื้อของไม่ใส่บาตรใช่ไหมครับเออนะ มันมีการลงทุน ทีละเล็กทีละน้อยนะท่าน แต่คนอื่นเขาฉลาดเขาเก็บ เขาเก็บเขาเก็บแล้วก็เก็บเก็บเก็บแต่ลุงจิมมี่ไม่ได้เก็บ นะครับ อ่าก็ให้มันผ่านไปทุกท่านนะ นะครับให้มันผ่านไปซะนะถือว่า เงินมันไปเที่ยวนะครับเงินไปเที่ยว ถึงแม้มันไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เมื่อ สิ้นอสงไขยแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินนั้นไป ไปด้วยได้นะผมพูดมาตลอดนะ อ่าก็ดีใจ ดีใจที่เขาได้ นะดีใจที่เขามี นะแต่อย่าลืมว่า คุณมีคุณได้นะ แต่คุณอย่าไปข้ามอย่าไปเหยียบซ้ำเติมคนที่เขา เขาพลาด หรือเขากำลัง กำลังล้มนะ